Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้เราจะมาพูดถึง Darilbalde Duel Spec นะครับผมอ่ะ เรามาดูโบชัวกันนิดนึงนะครับผม Darilbalde ตัวนี้เป็นสายฟื้นฟูนะครับผมที่ยืนอยู่แนวหลังนั่นเองนะครับอ่ะตัวนี้เป็น mobile suit สี่ดาวนะครับผมที่ทางระบบเกมเขาแจกมาให้นะครับผมโบชัวเริ่มต้นนะครับผม เอช พี จะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน นะครับแล้วก็โจมตีนะโจมตีรวมอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบแปด นะครับผมเอ่อแปดแปดแปดนะคุ้นๆนะครับอ่าค่าป้องกันรวมอยู่ที่ สามพันหกร้อย นะครับผมอ่าตัวนี้ก็ค่าป้องกันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะเออสามารถเล่นได้สนุกสนุกนะครับ เรามาดูค่า status โดยละเอียดกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะ เอช พี จะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน นะครับผมโจมตี beam หกร้อยนะครับโจมตีวัตถุหนึ่งร้อยนะ ป้องกัน beam หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ป้องกันวัตถุ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผม critical damage อยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะครับความแม่นยำ สองร้อยสามสิบสอง หลบหลีก สองร้อยสามสิบ แล้วก็ว่องไว สี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับฟื้นฟู อี เอ็น อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมค่า status นี้นะครับบอกได้เลยว่าเออค่าป้องกันเนี่ยหนานะเออสำหรับ mobile suit สีดาว หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยถือว่าหนานะครับผมอ่าแต่ว่าเรื่องการทำ damage อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นสายฟื้นฟูที่ไม่สามารถทำ damage ได้นะครับผมแล้วก็ฟื้นฟู อี เอ็น เนี่ยอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยถือว่าต่ำนะครับนั่นหมายความว่า skill ท่าไม้ตายเนี่ยเขาน่าจะมีประโยชน์กับทีมนะครับผมอ่าก็เดี๋ยวไปดูกัน เรามาดู skill ธรรมดาที่หนึ่งกันนะครับผมเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะมีชื่อว่าอัมบิกะนะครับขณะเริ่มต่อสู้พรรคพวกทั้งหมดนะครับผมจะมีการสร้างความต้านทานสภาวะฟื้นฟู เอช พี ไม่ได้นะครับเป็นระยะเวลา ยี่สิบ วินะ ต่อมา skill ธรรมดาที่สองนะครับผมชื่อว่าสนับสนุนการต่อสู้นะครับพรรคพวกทั้งหมดจะมีการ buff ฟื้นฟูต่อเนื่องนะครับผม เอช พี จะเด้งอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ สอง วินะครับผมจำนวนในการฟื้นฟูจะอยู่ที่ สาม ครั้งนะครับผมต่อมาจะมีการติดสถานะ barrier คุ้มครองให้กับพรรคพวกทั้งหมดนะครับผม เอช พี ของ barrier จะอยู่ที่ ห้าพัน หน่วยนะแล้วก็ damage ที่จะเข้าก็คือ ห้าร้อย นั่นเองครับ ต่อมา skill ธรรมดาที่สามนะครับผมชื่อว่าชัคเคิลคาวนะครับอ่านผิดขออภัยนะครับผมโจมตีเดี่ยวลำแสง beam แล้วก็ศัตรูที่มีสมรรถนะฟื้นฟู อี เอ็น สูงสุดนะครับผมเขาจะโดดใส่ตัวนั้นก่อนนะครับผมอ่ะต่อมานะครับพรรคพวกทั้งหมดนะจะมีการฟื้นฟู เอช พี นะครับผมเปอร์เซ็นต์ในการฟื้นฟูนะครับจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ติดสถานะ barrier คุ้มครองนะครับให้กับพรรคพวกทั้งหมดเลย เอช พี ของ barrier จะอยู่ที่ ห้าพัน หน่วยนะครับผมแล้วก็ damage ที่เข้าก็คือ ห้าร้อย นั่นเองครับ ถัดมาสกิลธรรมดาที่สี่นะครับผมชื่อว่า Beam Javelin นะครับผมก็เรียกง่ายๆว่าเป็นหอกลำแสง beam นั่นเองนะครับผมโจมตีทุกตัวลำแสง beam พรรคพวกทั้งหมดนะจะมีการฟื้นฟู เอช พี นะครับอันนี้ก็จะฟื้นฟู เอช พี อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ติดสถานะ barrier คุ้มครองให้กับพรรคพวกนะครับ เอช พี barrier จะอยู่ที่ ห้าพัน หน่วยนะครับผมแล้วก็ damage ที่จะเข้าก็คือ ห้าร้อย นั่นเองครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายนะครับผมท่าไม้ตายมีชื่อว่าอิสวาลานะครับอ่านผิดขออภัยนะโจมตีทุกตัวนะครับผมลำแสง beam โจมตีหลายขั้นติดชะงักนะครับผมพรรคพวกทั้งหมดจะมีการติดสถานะฟื้นฟู เอช พี นะครับก็จะฟื้นฟูให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับแล้วก็มีการ buff barrier คุ้มครองนะครับผม เอช พี ของ barrier จะอยู่ที่ ห้าพัน หน่วยเหมือนกันนะครับผม damage ที่จะเข้าก็คือ ห้าร้อย นั่นเองครับ เรามาสรุปกันนะครับผม Darilbalde Dueling Spec ตัวนี้นะครับผมเป็น mobile suit สี่ดาวนะที่ทางผู้พัฒนาเกมนะครับหรือว่าทางระบบเนี่ยเขาแจกมาให้เรานะครับผมตัวนี้ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับเขาไม่สามารถที่จะไปเล่นใน arena ในปัจจุบันได้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ไม่สามารถไปลงอีเวนต์อะไรได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาสามารถเอาไปเล่นในหอคอย อี เอ็กซ์ ได้นะครับผมสนุกสนุกกันนะเออขำๆกันนะครับผมเขาสามารถที่จะเอาไปเล่นได้ไม่ไม่ชั้นใดก็ชั้นหนึ่งอ่ะเออนั่นแหละนะครับ จุดเด่นของเขาเนี่ยจะมีเรื่องของการติดสถานะฟื้นฟู เอช พี นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะครับผมแล้วก็มีการเพิ่ม barrier คุ้มครองให้กับทีมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า skill ธรรมดานะครับผมเขาก็จะมีการฟื้นฟู เอช พี ให้แล้วก็มีการติด barrier ให้นะครับผมแล้วก็ถ้าไม่ตายก็จะมีให้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผู้เล่นนะครับผมมาตัวนี้ไม่จำเป็นต้องไปอัพถัง อี เอ็น ให้มันเต็ม สิบห้า ก็ได้นะเออคือปล่อยให้มันเล่นแบบตามปกติเลยก็ได้นะครับหรือว่าอ่าถ้าอยากให้ฟื้นฟู เอช พี แบบรัวๆอะไรเงี้ยก็นั่นแหละครับผมจัดไปเลยให้มันใช้ท่าไม่ตายไปเรื่อยๆอย่างนั้นก็ได้นะครับผมแต่มุมมองของผมนะคือปล่อยให้มันอยู่อย่างนี้แหละแล้วเราก็เอาไปเล่นในหอคอย อี เอ็กซ์ ก็พอแล้วนะครับเอ่ออย่าเอาเขาไปทรมานใน arena นะครับผมสงสารเขาบ้างนะตัวนี้เขาแจกมาให้เราเฉยๆนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เพื่อให้ผู้เล่นท่านอื่นได้มองเห็นด้วยนะครับผมโอเคครับขอให้มีความสุขกับเกมครับ